แล้วนะคะ ทางภาคประชาชนเนี่ยพอเราเข้าไปให้ความเห็นเสร็จปุ๊บนะคะเราติดตามกระบวนการแล้วเนี่ยเราก็ไม่นิ่งนอนใจอีกอยู่ดีนะคะเรายังมีการจัดกิจกรรมปักธงส่งต่อก่อนที่ทางคณะกรรมการจะหมดอายุนะคะ ก่อนช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยช่วงปลายเดือนธันวาเนี่ยคณะกรรมการจะหมดอายุแล้วเราก็เลือกที่จะจัดกิจกรรมปักธงส่งต่อสสรเลือกตั้งเพื่อยืนยันจุดยืนว่า คำถามประชามติที่ดีจะต้องเป็นคำถามที่เปิดทางให้รัฐธรรมนูญสามารถเขียนใหม่ได้ทั้งฉบับและสสรมาจากการเลือกตั้งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เราได้มีการจัดกิจกรรมนี้และได้มีการเชิญคณะกรรมการศึกษาการจัดทำประชามติมาในงานด้วย ส่งต่อความหวังได้มีการให้พี่น้องประชาชนมาเขียนความหวังของตัวเอง สู่รัฐธรรมนูญเขียนลงบนธงปักธงกัน ภาพที่ออกไปหมายคิดว่าจริงๆรัฐบาลก็คงเห็นค่ะว่าประชาชนยังคงติดตามเรื่องของคำถามประชามติมากขนาดไหน และก็คงเห็นแหละว่าเรายังคง อยากได้